มาแล้วลัคนาราศีพิจิก นะครับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้าจันทร์ที่14พฤศจิกายนเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่20พฤศจิกายนนะครับสัปดาห์ที่ดาวขยับย้ายด้วยกันถึง3ดวง จริงๆย้ายก่อนหน้านั้นด้วยก็คือดาวพุธดวงหนึ่งนั่นแหละวันที่9พฤศจิกายน นะถัดไปคือดาวศุกร์14พฤศจิกายนดาวอังคาร15พฤศจิกายนอุ้ยย้ายติดกันเลยเว้ยแล้วก็ดาวอาทิตย์ย้าย17พฤศจิกายน เป็นสัปดาห์ที่ดาวนะครับย้ายไปชุมนุมอยู่ที่ลัคนาราศีพิจิกอยู่ถึง3ดวงด้วยกันคือศุกร์พุธและก็อาทิตย์
เลข31 ไปด่วนแอร์เอเชียขอบคุณค่ะ
แล้วก็ดาวอังคารก็ย้ายไปเล็ง ลัคนาราศี
Dear guests, this is final call for Air Asia flight FD3427
พิจิกด้วย นะเท่ากับว่าดาวศุกร์กับดาวอังคารเนี่ยมันมี การสลับเรือนกันผมสรุปให้ฟังง่ายๆอย่างนี้
FD3427 bound to Shanghai. Move all remaining passenger please proceed at gate number 31, gate number 31 immediately Air Asia.
สัปดาห์ หน้านะ ครับในเรื่องของงานก่อนหน้า นี้ชาวพิจิกมันมีความทุกข์ใจ
Thank you.
ไม่สบายใจกังวลใจในเรื่องของงาน กังวลใจหลายๆประการในเรื่องของงานทำให้ชีวิตแม่งขาดความสุข ไม่มีความสุขนะเพราะดาวมันเดินวินาศอยู่ทั้ง3ดวง และดาวที่ย้ายมาทับลัคนาตรงนี้หนึ่งในนั้นก็คือดาวเจ้าเรือนการงานด้วยก็คือดาวอาทิตย์ ก็น่าจะมีข่าวดีหรือมีอะไรสักอย่างที่ดีๆนะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะ แล้วก็ย้ายไปอยู่กับดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภ เจ้าเรือนลาภ นะ ดาวเจ้าเรือนการงานอยู่กับดาวเจ้าเรือนลาภก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ส่งผลดีให้กับชาวลัคนาราศีพิจิก น่าจะมีข่าวหรือความคืบหน้าหรืออะไรสักอย่างหนึ่งในเรื่องของการงานแต่ชาวพิจิกเนี่ยผมบอกไว้ให้ฟังว่ามองงานที่2ไว้ด้วยเพราะว่าดวงของชาวพิจิกมีโอกาสจะทำงานที่2พร้อมๆกับงานที่1ได้ด้วยดีนะฮะ นะ ตามดวงเป็นอย่างนั้นแล้วก็ดาวอีกดวงหนึ่งนั่นก็คือดาวศุกร์ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนคู่ครองก็ย้ายมาทับลัคนาด้วยจริงๆแล้วคนรักคู่ครองก็มีบทบาทไม่น้อยกับชาวลัคนาราศีพิจิก นะครับต้องบอกว่าดาวคู่ครองมาสัมพันธ์อยู่กับดาวอาทิตย์ที่ทับลักอยู่เนี่ยมันก็ได้คู่สมพลน่ะ มีบทบาทเสริมส่งให้กับชาวพิจิกไม่น้อย นะครับอย่างไรก็ดีครับวันจันทร์และวันอังคารงานก็ขยับไปได้เรื่อยๆนะครับอาจจะมีจุกจิกเกี่ยวกับบริวารบ้างเล็กน้อย วันพุธนั่นก็จะแฮปปี้ในเรื่องความรักนะครับรู้สึกมีเรื่องราวดีๆเข้ามาพอวันพฤหัสนั่นแหละ ต่างกันแค่วันเดียวพฤหัสมีเรื่องจุกจิกใจอีกแล้วแปลกไหมฮะวันพุธดีมากพฤหัสไม่ดีแสดงว่าถ้าพูดง่ายๆคือเหมือนกับพุธคุยกันดีพฤหัสแม่งทะเลาะกันหรือไม่ค่อยเข้าใจกันอย่างนี้ก็ได้ สรุปง่ายๆอย่างนี้ก็ได้ นะครับพอต่อไปถึงวันศุกร์นะ happy มีความสำเร็จสบายใจรู้สึกว่าจะมีความสบายใจเกิดขึ้นในหลายๆอย่างทีเดียวนะครับในวันศุกร์นะ วันเสาร์ก็ชิลๆนะครับไม่มีอะไรวันอาทิตย์นี่จะมีเรื่องจุกจิกใจเกี่ยวกับเรื่องของแฟนอีกแล้ว นะดาวสลับเรือนกันเนี่ย บางครั้งบางทีต้อง ใจเย็นนั้นนิดนึงนะครับมันมักจะมีเรื่องเข้ามาให้จุกจิกหงุดหงิดกันได้ง่ายๆเหมือนกันสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก นะ ส่วนในเรื่องการเงินเนี่ยผมสรุปอย่างนี้ว่าคุณยังมีเงินมีทองใช้ตลอดเพราะว่าดาวการเงินของคุณยังไปตีโกนร่วมธาตุน้ำกับลัคนาของคุณและดาวอาทิตย์มันทับลัคนาของคุณอยู่ด้วย มีเงินมีทองใช้ตลอดครับแต่ก็มิวายที่ชาวพิจิกยังกังวลเกี่ยวกับเรื่องรายรับรายจ่ายอยู่กังวลใจเกี่ยวกับเรื่องการเงินอยู่อ่ะแต่ก็จะดีกับช่วง1หรือ2สัปดาห์ที่ผ่านมานะไอความกังวลใจตรงนี้นะครับ สีที่ถูกโฉลกในสัปดาห์หน้านะครับของชาวลัคนาราศีพิจิกได้แก่สีส้มและก็สีแสด นะสองสีนี้นำพามาซึ่งความสำเร็จแล้วก็โชคลาภใส่ไปติดต่ออะไรก็สำเร็จหรือจะเป็นสีของกระเป๋าสะพายกระเป๋าสตางค์อะไรก็ได้ นะครับก็นำความสำเร็จมาให้อย่างดี ฉะนั้นพยากรณ์มาถึงตรงนี้บอกว่าสัปดาห์หน้านะชาวพิจิกนะครับก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่โชคดีครับ
เดี๋ยวจันทร์กลับ พรุ่งนี้ก็ต้องบินมาอีก
พรุ่งนี้ไปเชียงราย